พักก็ยัง
เออเป๊ะ
สวย
พักใหญ่
ปังเออ
เหมือนเดิมนะ คนดูแลตัวเอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไงบ้าง
เออ
มองกลางหน่อยเบสจ๋า
เออ
มีคนแซวว่าจะไม่ยอมแก่เลยใช่ไหมเบเบ้เจอทีไรก็
ไม่ยอมแกไม่ยอม หน้าสตาร์ฟไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออหุ่นอะไร
เอ อ
ก็สู้อยู่นะ
อย่างเงี้ย
เออ <laughs> สู้เลยเหรอ?
เราก็ต้องสู้กันต่อไป
อ่
เออ
เออ
า ถ้า
เออ ๆ ๆ
มีเทคนิคอะไรมาแชร์ให้ได้ลอกเลียนแบบบ้างไหมการดูแลตัวเอง
เทคนิคเหรอ จริง ๆ ก็พยายามแบบไม่เครียด อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พักผ่อน
เออแต่เหนื่อย
การนอนคือเรื่องสำคัญมาก
อ่า อย่างเรื่องอะไรอะ
ๆว่างก็นอน
ออกกำลังกายล่ะเรื่องออก
ว่าง
เออ
กำลังกายซิกแพคซิกแพคเบเบ้ก็แบบ
ก็นอน ออกกำลังกายจริงๆแล้วว่า เบาลง
อ่
อืม
เบาลงกว่าแต่ก่อน
า
อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าบาลันซ์มากขึ้น
ไม่ได้ balance
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อื
ใช่
ม
ม ๆ ๆ
เอาเวลาไป นอน นอนมากขึ้น <chuckles>
อะไร แล้วเรายังออกกำลังกายอย่างแบบไอ้นี่อยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ยังออกอยู่ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยน
มีวินัยเมื่อก่อนอืม
เปลี่ยนรูปแบบการออก อะไรเงี้ย แต่ก่อนเราจะแบบ ฮิต cardio เยอะ ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
weight training ตอนนี้ก็คือเราเปิดสตูดิโอ
อา
อ๋อ
Pilates ด้วย ที่ One Bangkok นะคะ ยิง ad ยิง
นี่
ad <laughs>
เออ
อันนี้เพิ่งเปิดเหรอคะ
ๆ
เปิดมาประมาณ เอ่อ ห้า เดือนแล้วค่ะใช่ก็สอนเองด้วย
อะฮะ
ก็เลยรูปแบบการออกกำลังกายก็จะต่างกันออกไป
ค่ะ
ก็จะมีความเบาลง มี Low impact บ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นธุรกิจเราคนเดียวหรือว่าเราร่วมกับหุ้นกับใครบ้างไหมอ๋อกับเพื่อน
ร่วมกับเพื่อนค่ะร่วมกับเพื่อน แต่ว่าเราก็หุ้นด้วย แล้วก็สอนเองด้วย
อืม
ถ้าเกิดคนสนใจหนู
มาได้เลย
ขายของซิขายของซิเออ
มาได้เลยนะคะก็จริง ๆ ก็เปิดทุกวันเนาะ เพราะว่าสตูดิโออยู่บนห้างนะคะ One Bangkok ตึก The Story ชั้น สอง นะคะ ครูเบเบ้ก็เข้าเกือบทุกวันนะคะก็เข้าไปดูตารางกันได้
อืม ถ้าอยากเจอครูเบเบ้นี่เจอได้
ลืม
เข้าวันไหนจันทร์อังคารเสาร์ค่ะ
ใช่ไหมเวลาไปลงคอร์ส
จันทร์อังคารเสาร์
ลืม
อ๋อจันทร์อังคารเสาร์
ใช่จะ จะเข้าสตูดิโอ
มีลูกศิษย์แบบ
อืม
เออ กลัว กลัวครูเบเบ้ไหมครับ เพราะว่าครูเบเบ้ก็ออกกำลังกายหนักเหมือนกัน
เพราะมันเออ
ก็มีมี แต่ว่าส่วนมากจะบอกว่าแบบ เฮ้ย พอมาถึงแล้วเสียงที่คุ้นเคย <laughs> เสียงที่คุ้นเคยที่แบบได้ยินบ่อย
อ๋อ
ๆ เวลาทำคลิป
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะเออโหดไหมคะ
อืมเป็นยังไงบ้างเออครู
ไม่
ครู
โหดไหม
โหดจ้ะ
โหดไหมคะ?
ต้องลองมาก่อน
<laughs>
เราตกคนเข้าก่อน
อ๋
โอเค
มาลองดูก่อน
อ
อะไร
เอ
ไว้สักพักหนึ่งค่อยโหดเนาะ
อ
ไว้สักพักหนึ่งให้เขาไว้ใจเราก่อน
อาเออ
แสดงว่าเป็นครูใจดีแหละ
<laughs>
ก็จะ
ใจดีก่อนใจดีก่อน
ใจดีใจดี เพราะว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
อา
เราก็อยากให้ค่นมาแล้วมาอีกเนาะ
อาเออ
feedback เป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
feedback เป็นไงบ้างคะโอเคไหมลูกคนที่มากันออกกำลังกายเยอะไหมอืม
ก็ค่อน ค่อนข้างดีค่อนข้างดี feedback ค่อนข้างดีเลยค่ะใช่ แล้วก็ตัวเราก็รู้สึกว่า
อืม
จากที่เราออนไลน์มานาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้มาเจอคนมันก็เป็นการเติมพลังให้เราได้เหมือนกัน
แสดงว่าเราก็มองว่ามันน่าจะไปได้สวยใช่ไหมธุรกิจนี้
จริง ๆ ธุรกิจเรื่องสุขภาพก็ไปได้สวย ไปได้เรื่อย ๆ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าการที่มีคู่แข่งเยอะก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า
อืม
เราจะได้พัฒนา
นั่นหมายความว่า เอ่อ คนที่เขาจะมาเรียนก็มีเยอะเหมือนกัน
อื
คือคนสนใจทางด้าน
อืม
ม
นี้เยอะ
อื
อืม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 อ่าใครสนใจก็ไปหาครูเบเบ้ได้
ม
มาได้เลยค่ะ
เบเบ้
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามหน่อยนะอัปเดตเรื่องหัวใจหน่อย
ได้
หัวใจหน่อย
หัวใจ
เราไม่ได้อัปเดตเรื่องหัวใจเบเบ้นานแล้ว
นิดนึง
ตอนนี้หัวใจเป็นยังไง
<laughs>
เออ
บ้าง
หัวใจเป็นไงบ้างลูก
ตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างจ๊ะ
เท่าที่แบบเรา
ที่พูดได้
ได้เออ อัปเดต
เพราะว่าเอาต้องพูดตรงๆว่ามันมีข่าวมาสักพัก
ค่ะ
เออตลอดเลย
หนึ่งแล้วแหละเป็นปีแล้วว่า
คนจับตา
เออคนจับตาเบเบ้กับพีท
คู่เราเออ
ในที่
มา
เออตกลง
ที่ยิมอะไร
เลย
ยังไง
อย่างงี้เออ
ใช่ เออ
เออตกลงยังไงคะ
ยังไงเท่าที่เราแบบเท่าที่เราจะ
อา
เปิด
พูดได้หรือ
อา
เลย
ชี้แจงได้
ถามเองก็เขินเองงงเอง
ๆเออๆ ๆ ๆ ๆ
ตอนนี้ยังไงบ้างจ๊ะ
ก็โอเค ไม่มีอะไรมากมาย ใช่
เออ
หมาย หมายความว่ายังไง
แล้วยังไง
คือยัง
เอ่ยคือ
คะ
ไงลูก
อยากสถาน
เอาหลาย ๆ คนก็บอกว่าเอ๊ะ
เออ
คบกัน คบกันใช่ไหม
เปิดตัว
หรืออะไรเออ
คู่เรา
มีทริปเปิดตัวหรือเปล่า
แม่ไม่เปิดตัวไม่ได้เปิดไม่เปิดไม่ปิดแบบเป็น
ทริป
อะฮะ
ธรรมชาติเลย
อา
เพราะว่าพอเห็นทริปอียิปต์ที่ผ่านมาไงคนก็แบบเอ๊ะ
อืม
ยังไง เปิดตัวแล้วเหรอ แบบนี้
เออ
อืม
ไม่ได้เปิด
อ๋
ไม่ได้เปิดเหรอ?
แต่ก็เหมือนพร้อมใจกันลงรูปอยู่นะ
อ
ใช่
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
<chuckles>
ก็คิดคิดไว้ว่าอียิปต์อ่ะคงไปครั้งเดียวในชีวิต
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเป็นเป็นความทรงจำไว้หน่อยว่าว่าเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้
อะฮะ
แต่
อืม
ยค่ะ
ก็ไปเที่ยวด้วยกันมา
ไปเที่ยวด้วยกันมา
เออ
ไปมีไปดำน้ำค่ะไปกับ
เนาะเบ๊
ค่ะ
กลุ่มเพื่อนที่ดำน้ำด้วยกัน
อืม
ปกติแล้วไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหม
อืม
ชวนกันออกทริปอะไรแบบเนี้ย
เออ
สายโหด อ้าว อย่ามองแบบนั้นสิ
ไปกับแก๊งเพื่อนอะไรบ่อยกันไหม
เออ
อ่ะโอ้ยน่ารักมาก
นี่
เอ
เออ
อ
เออ
ต้องยังไง
เออ
เออ
ไปกับแก๊งเพื่อน
จะต้อง
มันก็ต้อง
ที่มีเขาอ่ะ
เออที่มีเขา
ช่วยช่วย
อา
ด้วย
กันใช่ไหมพวกเรา
เออถูกเออ
ไปกับแก๊งเพื่อนบ่อยไหม
เออ
ไปกับแก๊งเพื่อน
อ
อ๋
บ่อย
าเออ
และมีเขา
บ้าง
อ
ไปด้วย
มีมี
อ๋อ
เออเออ
การมีเขาไปด้วยมันสนุกยังไง?
สนุกไหม
ชอบมาก
เออ เขาสายลุยด้วยหรือเปล่าเหมือนเรา
ใส่เออเอาแล้วเอาสิ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ๊ะทำไมหวยมันตกที่เราอะ
เออเอา
เออ ๆ
โอเค
เออ
ๆอืม
โอเคตอบตอบได้ว่าโอเค
อ๋อ
อืมอืม
เออ
แบบชีวิตโอเค
อา
แบบมีความ
อืม
เออ
สุขด้วยตัวเอง
ค่ะ
อืม
เออ
แต่จริง ๆ พอมีคนจับตามองเราแบบเนี้ย พวกเรา สอง คนเกร็งไหม เวลาจะไปไหนด้วยกัน หรือทำอะไรหรือ
ทำอะไร
เออ
ลงรูปอะไรแบบเนี้ยเบเบ้
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้เกรงแต่ว่าก็คือมันก็อายุเยอะแล้วอะเนาะ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็ก็ให้ให้โอกาสตัวเองได้ได้รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
กับใครใครต่อใคร
อืม อืม
กับเขาเองนี่ถือว่าเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันไหมครับ
เราจะไปถาม
เออ
รู้จักรู้จักกันค่ะรู้จักกัน
ค่ะ
อันนี้เราเขินหรือว่าอะไร
อืม
ร้
<laughs>
เบ้
อนแม่มัน
ร้อน
เบ้เหมือนเขินนะ
ร้อน
อ๋อ
เบเบ้
เอ้ย
เนี่ยเปิดเปิดเปิดทางลมให้แล้ว
เบเบ้แบบเหมือนเขินน่ะ
เออ
เสื้อมันหนาแม่
เขา
อ๋อ เสื้อมันหนาเห
อ
เขาเป็นยัง
รอ?
า
ไงเบ้หลังจากที่แบบรู้จักกันอะไร
เออ
เออรู้จักกันแล้วได้
อย่างเงี้ย
เออ
ศึกษาอ่าคุยกันบ้างแล้วศึกษาอะไรกันประมาณ
เออ
รีวิวพิชญ์
นึงแล้วเออเขาเป็น
กาไชยหน่อย
รีวิวรีวิว
ยังไงบ้าง
สิขอรีวิวหน่อยว่าเป็นยังไง
อ่ารีวิวรีวิวหน่อย
เนี่ย
เอาไว้ก่อนได้ปะ
อา
นี่คนอยากรู้อ่ะ
เขาส่ง
หรอ
รีวิวหน่อย
เอสเอ็มเอสมา
ถามมาว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
มีคนถามเขาเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อยนิดนึงผู้ชมทางบ้าน
คุณผู้ชมทางบ้านฝากถาม
ชาวเน็ต
คอมเมน
คุณผู้ชม
ท่านหนึ่ง
ต์ขึ้นมาเต็มเลย
อันนี้ไลฟ์บอก
ไม่
ไหลไหล
ไล
นี่อะไรไม่รู้
ฟ์
เออ ๆ
โอเค
เออ
อย่าให้พูดอะไรเยอะ
ค่ะเขามีความน่ารักยังไงบ้างสำหรับเรา
น่ารัก
เออ
เขาบอกรีวิวอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่าดีดีค่ะดี
เออ เออๆ
ดี เขาดีเขาดี
อา
จะบอกว่าตอนนี้เบย์ happy ดี
ค่ะอืม
อ๋อแต่คุณพีทเขาโอเคใช่ไหมในการ
ก็
ไม่รู้เขา happy หรือเปล่า
ที่จะแบบ
<laughs> ไม่รู้ แต่เราแฮปปี
แต่เรา happy อะไม่รู้
อาเออ
แต่จริงๆถามมุมมองแบบ
เออ
อ่ะโอเค เราก็บอกว่าเมื่อกี้เราก็บอกเราโตแล้วอะเนาะ แต่ก็ถ้าเกิดจะมีใครสักคนนึงเราจะเปิดไหม
ค่ะ
หรือว่าเราขออยู่แบบเงียบๆเป็นส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยเบเบ้
อยู่เป็นปกติสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นคนในวงการอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ชีวิตแบบ
โอ้ย
ปกติ
อ
อืม อื
ื
มอืม
ม
ๆ
อาจจะไม่ได้แบบทำคอนเทนต์เสิร์ฟนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่ว่า
ค่ะ
ว่าคือ
อืม
นึกถึงความธรรมชาติของตัวเอง
ค่ะ อืม
อืม แต่ก็ถือว่าตอนนี้ happy เนาะ มีความสุข
โอเคค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ภู
อ่า ตัวมันเรื่องแห่งต้น
นึกไว้เสมอ
เลข
อา
ใช่ขยันทำงานดูแลตัวเองได้
อ่
อือฮึ
แค่นี้ก็
า
อื อืมถ้าถ้า
ไม่แล้วจุดเริ่มต้นที่แบบเออมาคุยกันอะได้ยังไงอะว่ามันเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันหรือยังไงคะ
จุดเริ่มต้น
อืมเป็นรู้จักกันมาก่อนนะคะ
อื
ก็ยังก็ยังคุยอยู่
ม
ก็เลยคลิกกัน
อืมอืม อืม
มีมีใครแนะนำหรือใครชงไหม
สรุปเองไปหมด
เออมีใครแนะนำหรือใครชง
ไม่มีใครแนะนำหรือใครชงใช่ไหม
เออเออ
กลุ่มเพื่อนไม่มีใช่ไหมที่ชงเราเรา
เออ
เออ
ไม่มีไม่มีใครชงเลย
โอเคอ่ะ
เออไม่ว่า
ไม่มีใครชง
อาจจะโสดทั้งคู่อะไรอย่างเงี้
อ๋อ
เอ
อ่า
ยก็ชงเออ
อ
จังหวะพอด
เอีอ
มันแบบ
แต่จริงๆมีคนเชียร์เยอะนะ
เออ
พอจะรู้ feedback ไหมว่าคนเชียร์คนนี้จิ้นคู่เรา
เออ เออแกงแกงคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออดูน่ารักดีอะไรแบบนี้
อย่างตอนอย่างตอนไปออกรายการเขาอย่างเงี้ยเขาก็ support ดูแลจน
เออ
ก็ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนจริงๆแล้ว
อ่
อ่า
อะจริงๆแล้วถ้า
า
ไม่ใช่เพื่อนคนเพื่อนไม่ใช่เพื่อน
เป็นการออกรายการทำงานอะไรเงี้ยคือเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรเงี้ย
อือหือ
จ๋า
เป็นถ้าออกรายการเทปแรกๆก็ไม่มีค่าตัวอยู่แล้ว
เออ
อ่า
<laughs> คนรู้จักเท่านั้นแหละที่จะช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย
อ่าเออถ้าขออนุญาตถามว่าถ้าตอนนี้จะจะใช้คำ
สถานะ
ฐานะ
เออ
สถานะ
ใช้
สถานะ
อะไร
อะไรได้คนคุยเพื่อนสนิทคน
นิยาม
แล้วแต่เรียกเลย
พิเศษ อ่าอ่า
แฟนหวานใจ
แฟนได้ไหม
ได้เลย
เออ
เขาเรียกเราว่า
อ่ะถ้าแล้วแต่นี่
ชื่อชื่อเน่
ถ้าแล้วแต่ต้อง
ถ้าแล้วแต่นี่พวกพี่เอาขั้น
เน่เน่
เออ
สุดนะ
พี่พาดหัวไม่ถูกไง
ไม่ ถ้าแล้วแต่นี่พวกพี่เอาขั้นสุด
คิดคำพาดหัวให้พี่หน่อย
ก็สุดเลย
ถ้าถ้าแล้วแต่ถ้าแล้วแต่พวกพี่เอาขั้นสุด
อ่าอ่า
เออ
ขั้นสุด
นี่
อ่า
นะเบเบ้
เขาถามว่าใช้คำว่าแฟนได้ไหมคะ
เออ เออ
ไม่เป็นหนูอ่ะ
เออ
หรือว่าต้องโทรถามพีทก่อน
เออ ก็เป็น
อ่ะ
คนคนคนรู้ใจ
คนคุยคนรู้ใจเลยเนาะ
คนรู้ใจ
คนรู้ใจได้ไหม ได้เนาะ
รู้บ้างไม่รู้บ้าง
คนพิเศษได้ไหมคนพิเศษ
คนพิเศษได้ไหม
เออ
ได้ไหม
คนรู้ใจ
ก็พิเศษอยู่
ก็พอตัว
อ
อ่
อ่าคนพิ่เศ
าโอเค
าโอเค
ษพอได้ อ่าคน
คนพิเศษนะจ๊ะ
แค่นี้
พิเศษ
หนู
แหละ
นี่แหละนี่แหละ
ขอบคุณนี้
นี่แหละ
เหงื่อออก
ขอบ
อ่ะ
อยู่
แต่โอเคั
ขอบคุณคร บขอบคุณคร
โอเค
โอเค
ับ
ขอบคุณมาก
ครับ